ดีครับ พี่ม่อนครับอีกรอบหนึ่ง
อ่า ปิดตลาดเนี่ยเหี่ยวเลยพี่อุ๊ดก็เขย่าเขย่าลงมาเช่นกันรุ่นโรงไฟฟ้า <laughs> โดนเขย่า
เออ ก็ ตอน โรงไฟฟ้านี่ยับนะ
ใช่ใช่
หุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นกลุ่ม CP โรงไฟฟ้าไม่รู้จงเกลียดจงชังอะไรนักหนาจริงๆนะผมไปนั่งแกะนโยบายจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายของพรรคการเมือง
ค่ะ
ของก้าวไกลอะไรเลยอะไรเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้ต่างจากลุงตู่นะ เขาไม่ชอบ
อืม
คนรวย เขาไม่ชอบคนรวยคือ
เออ
จริงๆไม่ใช่พูดแบบประเภทตรงๆคือไม่ชอบคนรวย
อืมอ่า
แต่พูดอีกด้านหนึ่งในทางหลักการคือเขาพยายามจะออกนโยบายที่เพื่อจะช่วยคนจน
อืมค่ะ
ช่วยคนที่มีรายได้น้อยนะครับมันก็เลยดูเหมือนไม่ชอบคนรวยไปเลย นะครับแล้วก็นโยบายที่แตกต่างจากสิ่งที่
ค่ะ
ตัวนายกคนเดิมเนี่ยก็คือเรื่องของค่าไฟจริงๆค่าไฟอ่ะผมว่ามันคือการจับกระแสเนี่ย มาใช้เป็นกิมมิคในการเชียร์เรื่องการออกนโยบายมากกว่านะ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็เจอประมาณนั้นไป แล้วก็เห็นนั่งดูมาตอนแรกเมื่อเช้าผมพยายามจะเข้าใจว่าเหตุผลที่หุ้นเราลงเยอะเนี่ยเพราะว่าไม่ชัดเจนเรื่องรัฐบาลเรื่องตั้งรัฐบาลแต่ผมไปนั่งกลับไปนั่งคิดดูคิดไปคิดมานะ จริงๆผมว่าเพราะมันชัดเจนเรื่องรัฐบาลนี่แหละมันถึงลง มันกลับด้าน <laughs> มันอาจจะกลับด้านจากที่เราเคยที่ผมนั่งคิดมาทั้งวันนะว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเกิดเราบอกว่าถ้าเกิดมันชัดเจนเนี่ย มันไม่ชัดเจนหุ้นมันก็ควรพอเพื่อไทยประกาศว่าร่วมรัฐบาลแน่ๆแล้วเนี่ยหุ้นมันก็ควรจะขึ้นสิ แสดงว่ามันชัดเจนตั้งแต่เช้าแล้วสิว่าเพื่อไทยร่วมรัฐบาลด้วยมัน ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ย ผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ผมบอกเมื่อเช้าว่า หุ้นที่ลงลึกๆเนี่ยหรือหุ้นที่ขึ้นเยอะๆมันมาจากทั้งเรื่องหุ้นที่คนคิดว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนโยบายของรัฐบาลอย่างเช่น next point
อืม
อย่างเช่น next อาจจะขึ้นให้เห็นวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ <laughs> อีกวันหนึ่งก็ตัวใครตัวมันแล้วก็งบดีนะครับส่วนตัวลงก็เช่นกันฮะหุ้นที่เสียประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่แล้วก็งบไม่ค่อยดีอย่างเช่นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
J-Mart เนี่ยนะครับอันนี้เขาชัดเจนมาก J-Mart คาราบาวเนี่ยชัดเจนมากว่างบเขาไม่ค่อยดี นะครับมันก็วันนี้ยังเป็นอารมณ์ ของลักษณะแบบนี้อยู่พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้วเราก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเห็นครับที่ผมพูดเมื่อเช้าว่าที่ผมนั่งดูมาตลอดแล้วฝรั่งขายหุ้นน่ะก็พูดอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องของเขากลัวความขัดแย้ง นะครับเดี๋ยวดูฮะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยฝรั่งจะ net sell หรือเปล่า นะครับถ้า net sell ก็จะเป็นคำตอบอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าอ่ะว่าฝรั่งเขาเป็นห่วงในเรื่องนี้เกิดจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เขาจะกลัวไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นครับ
อืมแต่หุ้นบำรุงราษฎร์ก็ยังบวกอยู่เฉยเลยนะฮะตอนนี้
<laughs> ใช่ฮะพวกนี้หุ้นตัวไหนที่มีกำไร strong จริงๆอยู่ได้ครับ อยู่ได้ผมบอกได้เลยว่าดูจากนั่งดูเนี่ยหน้าหุ้นเนี่ยอยู่ได้ตัวที่ประเภทกำไรแบบไม่ชัดไม่ชัวร์ไม่อะไรเนี่ยพวกนี้ก็ลู่ไปตามลมฮะตลาดลงก็ไปด้วยแต่ถ้าเกิดกำไรแข็งๆอย่างเช่นแซปเป้เนี่ยโอ้โห
อืม
ทัปเป้นี่ถือว่าต้องยอมรับว่า growth เขาใช้ได้เลยคามาดนะฮะแล้วก็
สุดๆค่ะ
ตัวหุ้นกลุ่มธนาคารหรือแม้กระทั่ง BH นะฮะพวกนี้ก็เป็นอะไรที่มีกำไรของตัวเองอะ back up ตัวเองอยู่มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเขาว่าอยู่ได้เถ้าแก่น้อยก็เช่นกันนะกำไรก็ขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้นั้น
ติดตาม
น่าจะน้อยหมายถึงว่าถ้าจะลงนะผมว่าน้อยกว่าวันนี้นะ
หุ้น
เพราะว่าวันนี้มันชัดหมดแล้วนะว่าเพื่อไทยร่วมรัฐบาล เรื่องของสวโหวตอันนี้ก็เป็นเรื่องเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับก็มันชัดเจนอยู่แล้วกับฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นอย่างนั้นพรุ่งนี้
ค่ะ
ถ้าจะลบก็น่าจะลบน้อยกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะมี rebound ให้เห็นครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าวันนี้ลบเยอะเนี่ยแล้วพรุ่งนี้จะลบไปลบเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่คิดผมไม่คิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าอาจจะมีการ rebound ให้เห็นนะครับแต่ตลาดก็ยังไปยากนะครับก็อยากให้จับตาดูฝรั่งนิดนึงว่าเขาอยู่ฝั่งไหนถ้าเกิดฝรั่งเขาไปขายแบบหนักๆ 4,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ยของวันนี้อาจจะเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะหุ้นที่ต้องควรติดตามวันพรุ่งนี้ว่าจะมีการขึ้นไหมตัวไหนฮะ
ครับ โอเคครับนอกจากหุ้นที่พูดเมื่อเช้า BH Book อะไรพวกนี้ต้องมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม แอบไปดูตัว2ตัวมานะครับคือตัวหนึ่งคือตัว SICT จริงๆ SICT เนี่ย จังหวะเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันสภาพคล่องเขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
SIC
แต่ว่ากำไรของผลประกอบการของเขาค่อนข้างดีนะครับ SICT เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่อง chip design คือพวกออกแบบชิป นะครับอย่างเช่นป้ายที่เอาไว้ติด label ติดหูของตัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กำไรของเขาเนี่ยก็ดี50กว่าล้านด้วย2ไตรมาสติดต่อกันแล้วก็มี growth ด้วยราคาปัจจุบันนั้นเนี่ย 9.65 บาทนะครับผมว่าวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ประเภทเปิดปุ๊บซื้อปั๊บแต่ผมว่าลองเป้าดูดีๆครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดราคาลงมาแล้วเนี่ย นะครับผมว่าเรามีการดีดกลับเนี่ยราคาลงมาลึกๆเนี่ยนะครับ8บาทหรืออะไร9บาทต้นๆเนี่ยผมว่า น่าเก็บไว้ครับตัวนี้ครับผลประกอบการของเขาเนี่ยดีแล้วก็คาดว่าน่าจะดีได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีครับแล้วอีกตัวหนึ่งฝากไว้นิดนึง ก็จะเป็นตัว Origin Property ฮะ
อืม
โอลินะโอลิจริงๆผลประกอบการของเขาดีแล้วก็ผมว่าก็ค่อนข้างจะขยันนั่นแหละนะครับก็วันนี้ราคาหุ้นลงมาแตะแถวๆ11บาทยืนได้เนี่ยที่โล11บาทมา3วันแล้ว นะครับผมว่าถ้า อยากจะหาหุ้นลึกๆแล้วพอ fundamental มันไม่ได้ลึกลงหุ้นที่ราคาลงลึกไม่มาก fundamental ดีกำไรดีปันผลดีเนี่ยผมว่าลองดูโอลินะครับน่าจะดีนะครับ นอกนั้นก็เป็นเล่นเกาะกระแสก็เล่นหุ้นตามตลาดนะเล่นหุ้น Market Cap สูงๆเล่นหุ้น Active นั้นก็มีหุ้นให้เล่นอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับอันนี้พยายามจะเลือกตัวที่แปลกๆมาให้ดูกันครับ
แต่หุ้นโรงไฟฟ้ายังไม่ช้อนใช่ไหมฮะเราจะมี FC หุ้นโรงไฟฟ้าเยอะถามมา
ไฟโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้นโยบายนั้นจริงนะโรงไฟฟ้าแยกกันนิดนึงนะฮะถ้าเป็น IPP เนี่ยหรือโรงไฟฟ้าที่ ขายแบบประเภทรับจ้างผลิตให้กับ EGAT เนี่ยพวกเอ็กโกล่าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนที่ขายไฟฟ้าให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยรวมไปถึงนิคมด้วยนะพวกนี้เวลาสมมติเขาตรึง FT เนี่ยโดนนะอาจจะโดนกระทบได้มันตรงนี้เนี่ยก็ผมว่าในมุมของโรงไฟฟ้าเองเนี่ย ผมว่าไม่ต้องรีบก็ได้ฮะรอให้มันชัวร์ๆชัดๆดีกว่าแล้วราคาหุ้นอย่างปัจจุบันเนี่ยมีกริม37บาท GPSC 59บาทสำหรับผมเองก็ ไม่ได้ถูกจนเราจะต้องเข้าไปซื้อไม่ได้ถูกมากจนกระทั่งแบบเราต้องเข้าไปในตอนนี้ สมมติว่าถ้าเกิดบีกริมลงไปเหลือ30ต้นๆอันนี้ไปอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้ถูกมากไง
อืม
คือความเสี่ยงในการที่เข้าไปตอนนี้แล้วลงอ่ะมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารอให้เขาชัวร์ๆดีกว่า นะครับแต่บอกว่าคนบอกว่าเฮ้ยจะรอให้ชัวร์จริงๆคือรัฐบาลต้องไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้เอาอันนั้นไปกันใหญ่เลย
อืม
<laughs> นะครับผมว่ารอดีกว่าฮะรอดีกว่าฮะความเป็นจริงอ่ะมันไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกเรื่องโรงไฟฟ้ามันไม่ได้โอ้โหประเภทจะฆ่ากันตายผมไม่ได้ขนาดนั้นเราไปตอนนี้ sentiment มันมาก็เราก็ไม่รู้ว่า sentiment ความแรงเนี่ยมันจะไปขนาดไหนใช่ไหมครับ
นโยบาย โอเค
นะครับ
อ่ะอ่ะ
<laughs>
อ่ะก็ว่ากันนะคะสำหรับนักลงทุนที่ตามหุ้นโรงไฟฟ้านะในตอนนี้
ครับ
กองน่าจะขายครับโชคดีไม่มีนโยบายค่ารักษาโรงพยาบาลอีกจนไม่งั้นตาย ก็ว่ากัน
จริงๆโรงพยาบาลน่ะดีนะโรงพยาบาลพวกประกันสังคมจะดีนะนโยบายรัฐบาลชุดนี้จะดี
เออ
แต่รถไฟฟ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ถ้าเกิดเขามาตรึงค่ารถไฟฟ้าไว้ไม่ค่อยดีคล้ายๆโรงมันจะเจออาการเดียวกับโรงไฟฟ้า
เออ
นะครับก็จะต้องระวังด้วยเหมือนกัน
เออ ได้ได้ค่ะส่วนหุ้นแบงก์ก็ยืนสบายหุ้นหลักๆที่แบบไม่ได้
นะครับ
take size มากค่อนข้างที่จะยืนมากกว่านะหุ้นกลุ่มแบงก์
ยืนนะยืน
หุ้นแบงก์
คือผมว่า ผมจะเป็นคนที่เกาะกับฝรั่งหลังๆมาผมเกาะกับฝรั่งเพราะรู้สึกว่าผมเกาะกับฝรั่งแล้วผมสบายใจ
ปลอดภัย
เกาะกับเสี่ยส่วนใหญ่นะจะโดนเสี่ยเหยียบฮะ
ตาย
เสี่ยเหยียบตายเกาะกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาไม่ค่อยรู้อีโหนอีเหน่ไม่รู้
เออ ก็เพียวๆพื้น
ภาษีภาษาตลาดหุ้นไทย
ธุรกิจ
คนไทยขายกันแทบตายเขาถืออยู่ฮะอะไรอย่างเงี้ยคุณแบงก์โรงพยาบาลเขาเกาะอยู่อย่างนี้นะฮะรู้สึกปลอดภัยจริงๆนะ
เพียวธุรกิจ
มันกลายเป็นว่ากลายเป็น
เออ
safe ไปเลยอะแต่ไปเกาะโอ้โหไป
เออ
เมื่อก่อนไปเกาะขาเสี่ยเนี่ยโอ้โหเสี่ยเหยียบตลอดเลย
เออ
เหยียบจนแบนนะไม่เอาแล้วนะเอาฝรั่งดีกว่าครับ
การ ได้การวิ่งตามเงินตามเสียตามเซียนจะเหนื่อยนั่นเองนะคะนักลงทุน
เหนื่อยฮะเหนื่อยครับเหนื่อย
พอสุดท้ายแล้วก็กลับมาสู่พื้นฐานการลงทุนก็จะได้มีความสุขยังมีเวลาไปละล้าไป
ใช่ครับ
เขาเรียกไปช้อปปิ้งไปคุยกับเพื่อนไปกินข้าวได้กลางวันและกลางคืนพร้อมกัน
ใช่ครับ
ได้ค่ะ SICT นี้คุณเสียปะ โอลิหุ้นเสียปะ
ไม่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 เสียไม่
ค่ะ รู้ได้ไง
ผมไม่ค่อยเลือกหุ้นอย่างนั้นให้คนเล่นหรอกครับไม่ค่อยเล่น
ค่ะค่ะ
นะครับก็มองมองบางทีก็พูดถึงแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าบางที
ค่ะ
ก็เล่นแล้วเหนื่อยฮะเล่นแล้วเหนื่อยบางทีก็เราเขาซื้ออะเขาซื้อไปแล้วเขาถึงมาบอกเราแต่พอเขาขายเขาไม่บอกเราไง แล้วเวลาเขาเลิกเล่นเขาก็เทกระจาดขายจนแบบ
ได้นะคะ
เราก็ยับเยิน
อืม อืมนะ
เลี่ยงเลี่ยงไงเลี่ยงเลี่ยง
ก่อนเลือกไอ้รอบนี้นะคะผลการเลือกตั้งที่ออกมานี่หักปากกาเซียน ทั้งโพลทั้งนักวิเคราะห์กันหมดทั้งประเทศเลยนะฮะ
แต่คนน่ะรู้นะว่าอย่างผมเองเนี่ยซีริโร่หนึ่งก้าวไกลขึ้นน่ะหุ้นอาจจะตก
ใช่ เมื่อวันพฤหัส ยังโทรไปหาพี่เลยวันพฤหัสพี่อุ้นก็แทงตัวนั้นพี่บอลแทงตัวนี้
เออ เออฮะเราพยายามจะเอาไอ้ตัว safe safe นะแต่สุดท้ายแล้วก็โดนเหมือนกัน
ใช่ โดน
นะครับสุดท้ายก็โดนเหมือนกันอ่ะหุ้นตัวไหนกลายเป็นว่าหุ้นตัวไหนนี่คนที่คนพยายามจะมาเชียร์ว่ามันเกี่ยวกับการเมืองอะเราซื้อไปเนี่ยโดนทุกตัวเลยครับ
อืมอืม ใช่ใช่
จริงๆแล้วโดนทุกตัวเลย
เออ
นะครับอย่างกลุ่มอย่างเช่นอะไรนะกลุ่มพวกอะไรอย่างซิริอะไรอย่างเงี้ยนะครับ PR9 เงี้ยโดนหมดนะ
เออ ค่ะ
เทกันหมดเลย
BM โดนด้วย CK โดน
โดนถ้าโดนพวกนั้นโดนหมดอ่ะโดนกันเรียบอ่ะไม่เหลือใครที่เขียน
เออ
paper ยิ่งเขียนจำนวนตัวยิ่งเยอะยิ่งโดนหนักอ่ะ
ได้ การการเมืองยากนั่นเอง
เขียนช่วยไป 10 ตัวโดนถ้าโดนประมาณ9ตัวโดนหนักฮะยิ่งเขียนเยอะยิ่งโดนฮะ
อ่า อ่านั่นคือการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเองนะฮะ
นะครับ ครับการเมืองมากการเมืองก็มีความเสี่ยงนะผมว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงแต่ไม่เท่ากับการเมืองฮะการเมืองเสี่ยงกว่า
มี ค่ะ ว่ากันอ่ะโชคดีไม่มีพยาบาลโรงพยาบาล <laughs> นักทุนบอก ได้
ครับ
โอเคกลุ่มไฟแนนซ์โดนด้วยเพราะมันขึ้นมารอแล้วใช่ไหม Sell on fact หรือเปล่า
อ่าโดนครับโดนครับกลุ่มไฟแนนซ์ ก็โดนเพราะว่านโยบายช่วยคนจนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะไปเบียดบังอะไรหุ้นแบบพวกนี้หมดอ่ะ
Sell on fact อืม กด ราคา
ที่ผมเตือนเนี่ยก็จะกลุ่มโรงไฟฟ้า กลุ่มการเงินพวกนอนแบงก์เช่าซื้อต่างๆกำไรจะดีนะแต่ว่าต้องระวังเรื่องนโยบาย แล้วก็กลุ่มรถไฟฟ้านะครับเพราะเกิดใช้นโยบายตึงค่าเดินทางเนี่ยก็จะกระทบด้วย
20 บาททุกสาย
เนี่ยจะเป็นสามกลุ่มที่ต้องระวังฮะ จะเป็นสามกลุ่มที่ต้องระวังว่าอาจจะถูกกระทบจากนโยบาย แล้วก็ไอ้กลุ่มส่วนกลุ่มเจ้าสัวนี่ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนละ นะครับแล้วแต่ความเชื่อของคนว่าจะโดนไม่โดนแต่ว่าในทางทฤษฎีมันพิสูจน์ไม่ได้ไง
อืม
ผมก็เอาว่าสามหลักๆอันนี้ที่โดนอ่ะมันพิสูจน์ได้ในเชิงนโยบายเพราะเราเห็นแล้วว่าเขาเขียนนโยบายเนี่ย
ค่ะ
มาแล้วมันกระทบกับกลุ่มเหล่านี้จริงๆอันนี้เราพูดได้ แต่กลุ่มเจ้าสัวเนี่ยเราพูดไม่ได้ครับเพราะเราก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ได้เมื่อกี้ทางด้านคุณจุ้ยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมผ่านความเจ็บปวดให้ได้ <laughs> แต่ต้องเจอแล้วต้องยอมเจ็บ อ่ะ
อืมครับ
ตีทับแตกมาหลายเมืองแล้วสำหรับเบอร์ที่เป็น
<laughs> ตอนแรกคนก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วหุ้นจะดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ไหนได้เปลี่ยนแปลงแล้วหนักกว่าเดิมอีก เหมือนกับหนีเสือป่าจระเข้ครับประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นแหละหนีเสือป่าจระเข้
จะแค่อ่า อ่านะ จริงๆแล้วมันต้องแลนสไลด์ตึ้งเลยพอไม่แลนสไลด์แล้วเกิดแบบสูสีกันเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนั่นเองเป็น
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับนโยบายรัฐบาลก็ที่บอกอะครับเขาว่าจุดขายของเขาอะคือช่วยคนจน
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามช่วยคนจนเนี่ยมันไม่ดีกับหุ้นในตลาดหรอก
ค่ะ ค่ะ
มันจะกระทบมันจะกระทบเพราะว่าในตลาดอะหุ้นในตลาดส่วนใหญ่ก็ทำกำไรมาจากคนจนทำกำไรมาจากผู้บริโภคอะไรอย่างนั้นแหละก็คือไปลดความสามารถในการทำกำไรลงก็จะกระทบ
อืม ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ก็ไล่อันเนี้ยหุ้นในตลาดก็โดนมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะสมัยลุงตู่แล้วล่ะโดนมาก็โดนกันแต่ว่าไม่โดนเยอะบ้างไม่เยอะบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าคราวนี้จะเห็นไหมครับว่า
อืม
MTC สวัสดิ์น่ะที่เราเคยคุยเนี่ยโดนนโยบายเนี่ยลงมาราคาลงมา
เออ หลายปี
เยอะมากหลายปีเลยนะ อันนี้ก็จะมาโดนนโยบายซ้ำรอยเดิมคล้ายๆเดิมครับเขาไม่ได้แตกต่างมันมากนะนโยบายที่ผมไปดูระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ได้แตกต่างกันมากกับลุงตู่ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แตกต่างคือไม่ได้อยู่คนละฝั่งนะ
ค่ะ
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจกับตลาดหุ้นเนี่ย
คนจนเหมือนกัน
ส่วนใหญ่อยู่ในฝั่งเดียวกันครับ
ค่ะค่ะ
นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่ะ อ่ะคุณจุ้ยแนวเขาบอกว่าเดี๋ยวรอเศรษฐีใหม่เพ่เศรษฐีเก่าๆพอแล้ว
อืม
จะได้มีหุ้นตัวใหม่ๆให้เล่น
อืม
ได้ค่ะพี่อุ๊ดสนุกสนาน
ได้ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีเวลาคุยกับพี่อุ๊ดพอสมควรตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนเย็นนี้นักลงทุนก็ติดตามไปนะฮะใครที่เป็นแบบไหนอย่างไรเรื่องการเมืองก็จบจริงๆเราก็จบตั้งแต่เมื่อวานแล้วสำหรับพวกเราเองต่อจากนี้ไปเราก็ต้อง ทำมาหากินดูแลตัวเราเองเนาะเพราะพรรคการเมือง